อ่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย หรือพี่น้องทางฝั่งลาวหรือพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พี่น้องบ่าวน้อยก็ได้สิได้เดินทางไป บ้านกระทิงพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านกระทิง เมืองอาจสะพังทองพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็ได้มากับบ่าวแสนบ่าวต้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ได้มา สามคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวจิตเพิ่นก็ติดธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาพี่น้อง คือสิมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้มา ร่วมงานกันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวน้อยก็ได้มากับบ่าวแสนบ่าวต้าเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้อง โดยก็ สิเข้าไป หาบ่าวต้ากับบ่าวแสนเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะโอเคน้อยก็สิพาพาพี่พาน้องไป หาบ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นก็นั่งอยู่หั้นน่ะพี่น้องเนาะ ก็นั่งอยู่พอดีพี่น้องเอ้ยที่ว่าจักเพิ่นเฮ็ดหยังแหละ สบายดีบ่าวต้าสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เด้อเอ้ย
โดย
โดย
เนาะกับมื้อนี้ก็กำลังสิอ่าเข้าไปที่บ้าน
บ้านหยังบ่าวต้า
อ่านากระทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นากระทิงเนาะ
แม่นๆโอ้บ้านกระทิงพ่อแม่พี่น้องบ่มีนาเนาะบ่ต้าก็แบบ
บ้านกระทิง โดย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 
อ่าเคยเว้านากระทิง
อืม
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะก็มื้อนี้ก็พอดีว่าเข้าไปกับบ่าวแสนเพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เออแสนสบายดี
โดย
เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
ก็ไปนำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวน้อยเพิ่นก็
แม่นแม่น ไป โดย
มานำเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานำกันเนาะ
มานำบ่าวแสนคือเก่าพี่น้อง
มาแทนบ่จิตเพิ่นเนาะบ่จิตเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น บ่าวจิตเพิ่นติดธุระบ่บ่าวแสน
แม่นเพิ่นติดธุระเพิ่นอยู่เนาะ
โดย โดยโดยเนาะ
โดยก็ไปนำกันนั่นแหละเนาะจังใดก็ฝากติดตามช่องอัน
แล้วก็ แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าบ่าวน้อยเพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวน้อยดอนข่าเนาะเพิ่นก็กำลังเปิดช่องใหม่นั่นแหละเนาะจังใดก็เป็นเข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ต้าก็หากำลังสิรู้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฮ็ดช่องใหม่บ่โอ้
แม่นแม่นที่ช่องใหม่บ่ต้า
โดยโดยโดย
ก็ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะบ่ต้าเนาะ
โดยเนาะจั่งใดก็เข้าไปติดตามชมไปเบิ่งผลงานอ่าของเพิ่นแหน่เนาะอ่าได้ยินบ่าวแสนเว้ามื้อนี้บ่าวน้อยดอนข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย โดย
บ่ต้าก็เนาะก็คือสิได้เข้าไปติดตามชมผลงานของเพิ่นคือกันนั่นแหละเนาะก็เป็นอ้ายของบ่าวจิตบ่
โดย แม่นแม่นเป็นอ้ายเป็นอ้าย้เพิ่นเนาะโดยก็เป็นอ้ายของบ่าวจิตพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเป็นอ้ายของบ่าวจิตเนาะ แต่พอจะคล้ายๆคือกันพ่อแม่พี่น้อง
ก็มีหลายคนอยู่บ่ต้าที่ว่าเพิ่นว่าก็คล้ายคือกันอยู่ต้า
แม่นๆก็คือกันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็
แม่น โดยโดยโดยเออ
คือสิเข้าไปทางวัดอ่า อันบ้านกระทิงพู้นแหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคซะเนาะซั้นก็
โอเคโอเคเนาะ
ไปอ่าติดตามอ่าเบิ่งนำกันเนาะ
ไป ติดตามเลยเนาะบ่ต้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ บ่าวน้อยก็ได้มาฮอดเรือนฮอดซานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดก็เรือนก็หลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่าวน้อยก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าเพิ่นขาดเขินทุกข์ยากหยังเนาะพี่น้องเนาะโดย ก็ สิเข้าไปถามเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นขาดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะว่าคือว่าทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ได้ มากับบ่าวต้าพี่น้องเนาะ บ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวต้าสบายดี
สบายดี แม่พี่น้องโดย
โดย
อาตอนนี้ก็ลงมาฮอดเรือนของเอื้อยเวียงเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เนาะมาฮอดก็โอ้ฟ้าฝน
ฝนตกพอดีพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้อง
ฝนตกแล้ว
เนาะ
โดย
ก็โอเคซั่นบ่น้อยเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ
โอ โดย
โดย
สบายดีเนาะพี่น้อง
โดยโดยโดย
แต่ว่ากันคือเก่าเนาะ
มานำกันกับบ่แสนคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มาฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะ
โดย
ง่วงนอน เอาจังไดก็ให้ทางน้อยเพิ่นไปถามเบิ่งเนาะเป็นจังไดก็
<laughs> โดยไปถามกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคก็สิเข้าไปถามเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดกินจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะโดยเอื้อยสบายดีเอื้อยสบายดีเดี๋ยวเบิ่งเด้อเอาเอื้อยน้องขออนุญาตถามเด้อ
สบายดี โดย
นะเอื้อยชื่อหยังเนาะเอื้อย
ชื่อเวียง เอื้อยเวียงไช
ชื่อเวียงไชเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้วเอื้อย
อายุเอื้อยอะ เอื้อยจำบ่ได้
จำบ่ได้
โดย คือสิแม่นสามสิบนี่แหละ
โดย โอ้แล้วน้องผู้นี้ได้ชื่อหยังเนาะ
อ่า บอกอ้ายเด้อลูก น้องเดือน
น้องเดือน
โดย
โดยอายุจักปีแล้วล่ะ
สี่
สิบสี่ปีและ
นั่งดีๆ
ชื่อหยังล่ะผู้นี้
ผู้นี้ชื่ออ้ายเตโซ
อาทิโซ
อันนี้สิน้อย
สิน้อย <laughs> เออแล้วอยู่นำกันมาสี่คนบ่เอื้อย
โดย
โอ้อ้าวหรือว่าจั่งใดเด้อ
เอื้อยน่ะ แต่กี้น่ะเอื้อยบ่อยู่บ้านนี้
โอ้
เอื้อยอยู่บ้านผัวบ้านโพนงาม
บ้านโพนงาม
โดย แล้วถูกผัวปะผิดกันกับผัว
อ๋อ โอ้แล้วก็มาอยู่
โดย แล้วมาอาศัยอยู่นำน้อง
อ๋อ เอาเรือนชานที่ว่าเห็นมานี่บ่แม่นเรือนเอื้อยบ่
โดย บ่แม่นเรือนน้อง
บ่แม่นเนาะ
ดินน้อง
โดย
แต่กี้แต่ก่อนนั้น แต่พวกน้องข้อยยังน้อยหั้นอาศัยอยู่นำลุง
โอ้ โอ้
ข้อยอยู่นำลุง
โดยโดยโดย
เฮ็ดกระตูบน้อยน้อยเด้ เรือนโตเรือนไฟหั้นเด้แต่กี้น่ะ
อ๋อโดยโดย
แล้วบัดนี้เพิ่นได้ลูกได้เมีย เพิ่น
อ๋อ
ใหญ่แล้วเพิ่นหา แล้วเพิ่นเฮ็ด เอื้อยบัดอยู่เรือนผัว
โอ้แล้วว่าเลิกกับผัวมานี่เฮิงเติบแล้วบ่จั่งใด
เฮิง
เฮิงแล้วบ่
โดย เฮิงหั้นแหละ
โอ้
แต่สองพันสิบ
อ๋อ
สองพันสิบสามเอื้อยเอาผัวน่ะ
สองสิบสามเนาะ
ตัวนี้นั่นผัวกกเอื้อย
โอ้ลูกผู้ใหญ่บ่ผู้นี้
โดยผู้ผู้ที่หนึ่งโดย
โอ้
อันนี้น่ะผู้ที่สอง
ลูกผู้ใหญ่ ที่สองเนาะโดย
โดย และบัดนี้ปะกันแล้วเอื้อยได้มาอาศัยอยู่นำน้องเอื้อยโซ
อ๋อ โดยโดย อ๋อเอื้อยเอื้อยเป็นหยัง
เป็นไทรอยด์เป็นพิษเพิ่นว่าแล้วเขากินเลือดหั้นแหละ
โอ้ บ่กินเลือดโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย แล้วก็โรคหัวใจนำ
โอ้เป็นสองโรคบ่เอื้อย
โดย
โดยโดยเป็นสองโรคพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็
แล้วก็ อันตอนบ่าวตาบ่าวยาวมาเงินเพิ่นหั้นแหละได้ไปโรงหมอ
โดย โดยโดยโดย
เพิ่นหั้นแหละมาช่วยเหลือมาเบิ่งเอื้อยนะ
โดย
เอื้อยก็ดีใจหลาย
โดยโดย
แล้วเดี๋ยวนี้ไคแหน่แล้ว
ไข้แหน่บ่เอ่ยตอนนี้
โดยไคแหน่
โดย
แต่ตอน เออ ตอนบ่าวจิตบ่าวตามาเพิ่นจนย้าน
<laughs>
เอื้อยตาโก
เป็นได้จ่อยบ่ตอนช่วงนั้นอ๋อ
น โดยแม่น เว้านี่ก็สั่นสั่นนี่แหละ
อ๋อ
เอื้อยเมื่อย
หรือว่าเอื้อยมาอยู่นี่เอื้อยยังบ่ทันได้มีหยังเลยบ่เอื้อยจั่งใด หรือว่ายังขาดหยังแบบยังขาดเบิดทุกอย่างเนาะ
ขาดหมดทุกอย่าง ขนาดผ้าห่มผ้าตองนี่เอื้อยยังขอนำแม่เอื้อยบ่ได้ตั๋ว
โอ้ อ๋อ โอ้
เอื้อยบ่มีหยังเลยเพราะว่า
นี่คือเรือนคือเรือนแบบเรือนแม่บ่จั่งใด
เรือนเอื้อยอันเรือนน้อง
เรือนเอื้อเรือนน้องเนาะโดย
ดินก็ดินน้อง
ดินน้อง
โดย
โดย โดย
และนั่นแหละเอื้อยจึงได้โทรหาบ่าวจิตน้องเอ้ยเอื้อยได้แล้วหญ้าหั้นสิบแปดการสิบแปดไผ
อ๋อ โดย อ๋อ โดย
เอื้อยอย่าเฮ็ดตู้มาอยากมาหาเอื้อยแหน่เอื้อยอยากปรึกษานำ
<laughs> อ๋อ แม่น บ่าวจิตเพิ่นก็คาเวียกโดย
โอ้ยคาอะไรก็บ่เป็นหยัง
ก็เลยให้อ้ายให้น้องนี่มาแทนเนาะ
โอ้อันนี้เป็นน้องบ่
โดย เป็นเป็นอ้ายเพิ่น เป็นอ้ายแม่น
เออเป็นอ้ายอ้ายของบ่าวจิต
แม่นแม่นเป็นอ้ายของบ่าวจิตเพิ่น
โดย
บ่าวจิตเพิ่นก็ติดธุระเลย
โดยและตอนนั้นหั้นอยู่เรือนผัว
โดย โดย
แล้วบัดนี้น่ะปะกันผิดเลวกันหั้นแหละบ่ถูกกันเรื่องเจ็บโซแหละเนาะบ่มีเงินบ่มีคำเนาะเอ้ย
อ๋อ โดย อ๋อ โดย โดยโดย
แล้วก็ผิดกันแล้วก็ได้มาพี้
อ๋อ
อืมก็ผิดแล้วเพิ่นก็เว้าแล้วเนาะว่าบ่อยากอยู่แล้วก็บ่อยู่หั้นแหละ
โดย อ๋อ
ผมร้ายกันเนาะ
โดย โดย
แล้วเอื้อยก็ต้องอาศัยมาพี้เด้แนวได้กับผัวนี่ซาเล้งหั้นแหละดาว
อ๋อแล้วรถคันหนึ่งบ่
โดย
โดย
ดาวแล้วบัดนี้นั่น
โดย
ได้เสียเงินเจ็ดแสน
โอ้
เพิ่นขึ้นฮอดเรือนแล้วบ่มี
ส่งแล้วแล้วบ่เจ็ดแสนรถจั่งใด
รถนี้
เออ เจ็ดแสนหรือว่าส่งแล้วบ่เลยบ่
เออแล้วบ่เลยบ่มีโดย
แล้วแล้วเนาะ แล้วแล้ว โดย โดย โดย
เจ็ดเจ็ดแสนได้เสียเงินหั้นแล้วเพิ่นขึ้นฮอดเรือน
เออ อ๋อ โดย
แล้วบัดนี้รถหั้นมันเก่าแล้ว
โดย โดย
แล้วบ่ให้เอาเพิ่นเอาคืนแล้วเพิ่นบ่เอาแล้วแล้วเพิ่นย้าเพิ่นว่า
อ๋อ โดย โดย
เห็นมาสภาพหั้นนะเห็นสภาพเอื้อยนั่น
<laughs> เออ <chuckles>
โดยเพิ่นว่าบ่เอาเลยบัดนี้น่ะ
เพิ่นอิโตนเนาะเอื้อยเนาะโดยก็แม่นแหละ
โดยแล้วเอื้อยหั้นได้อาศัยซาเล้งอันนี้เดี๋ยวนี้หั้นหักแล้ว
โดย
เอื้อยตักน้ำก็ใส่ซาเล้งแล้วก็ไปขายสาลี
อ๋อ โดย
หาเงินซื้อข้าวสู่ลูกกิน
อ๋อ
และผิดกันแล้วก็มาพี้บัดนี้แล้วหาเงินบ่เป็นเลยเอื้อยโซ
อ๋อ อ๋อ แล้วเอื้อยทุก คุมื้อนี้เอื้อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ซุ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่เฮ็ดหยังบ่ได้โดยไปตกกาไปหยังไปรับจ้าง
เฮ็ดบ่ได้เนาะ
อันอันลกอันหญ้าสวนมันเพิ่นก็ไปบ่ได้มีแต่ลูก
เออ อ๋อ อ๋อ
วานนี้ก็ลูกไปรับจ้าง
รับจ้างวันเท่าไหร่เอ่ย
อันตกกาซาวพัน
วันละซาวพัน
โดย
โดย
ไปซื้อนมน้องแหน่
<chuckles>
แล้วก็ซื้อข้าว
แม่นอยู่เนาะ ก็อิโตนน้องเนาะล่ะเนาะ
โดยกินนมอันนั้นแหละนม
อืม อ๋อ
นมข้าวจี่แหละ
ได้จักเดือนแล้วเอ่ย ได้จักปีแล้ว
ปีเดียว
ปีหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
กินนมข้าวจี่
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย
ผู้ชาย
ผู้ชาย อ๋อ ก็อยู่นำสี่คนเนาะเอื้อยเนาะนี่เนาะ
โดยสี่คน
โดย สี่คนโดย
ใช้อยู่นำน้องหั้นหลายคนแล้วเพิ่นก็สี่ห้าคนแล้วลูกเพิ่นอีก
อาศัยอยู่นำน้องเนาะ โดย แต่ว่าตอนนี้เอื้อยอยากได้หยังนะ
ลำบากอยากได้กระตูบโดย
ลำบาก โดย อ๋อ อยากได้กระตูบอยู่เนาะ
โดยอยากได้กระตูบอยู่กับลูกแล้วก็เรื่องข้าวน้ำนี่ก็
โดย อ๋อข้าวข้าวน้ำแม่เอื้อยบ่มีบ่
บ่มีบ่มีเลยซื้อกินแบบสู่เช้าสู่แลง
อ๋อ ซื้อกินบ่
โดย
โดย
โดยลูก
อ๋อ
ไปหาเองก็บ่เป็นเด้เอื้อยยังบ่มีแรง
โอ้ ก็แม่นอยู่เนาะ
อันนี้เอื้อยยังไปบ่ได้เดะตอนนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ไคแน่
หากหากไคแหน่แหละเนาะ
ไคกว่าตอนเขา โดยตอนว่าจิตมา
โดยไคแหน่แหละเนาะ
ตอนนั้นหั้นขนาดเว้านำน้องพวกน้อง
แม่น โดย โดย
บ่าวจิตบ่าวตานี่ยังสั่น
อ้อ
โดย
เมื่อยเนาะช่วงนั้นเนาะอ้อแม่น
โดยแม่นแต่ตอนนี้หั้นไข้
แม่นแหละ ก็ไคแหน่ได้ช่วงนี้เนาะ
โดย
โดย แล้วพี่น้องเอ้ยพี่เอื้อยเพิ่นก็อยากได้ตูบพี่น้องเอ้ยที่ว่าอยากได้อาศัยอยู่กับลูกเนาะเอื้อยเนาะ
ไข้แล้วตอนนี้นะ โดย โดยอยู่นำเพิ่นก็หลายคนเอื้อยแขกใจ
โดย แม่นเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเนาะ โดยก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็ได้อยู่นำลูกสี่คนเนาะ
โดย
กับเพิ่นก็ได้อยู่พี่น้อง
โดย
เพิ่นอยากได้กระตูบจั่งซี้พี่น้อง อย่างหนึ่งก็ขาดข้าวเนาะเอื้อยเนาะ
เสียเลย
ขาดข้าวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็
โดย
โดยข้าวน้ำซ้ำปลาแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย ก็มาเห็นเอื้อยก็สงสารพี่น้องเนาะ ก็
โดยไร่นาตะกร้า
คนที่ว่าแม่น
ก็เอื้อยบ่มีนะ
บ่มีบ่เอื้อย
โดยบ่มี
อ๋อ
มีก็ของน้องนั่นแหละของน้องกับลุง
ได้เฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นอยู่บ่แต่ละปี
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดแล้วเพราะว่ามันน้อยเอื้อยเฮ็ดให้แต่ปีนี้เอื้อยบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเอื้อยเมื่อยเด้เอื้อยโซเด้
บ่ได้เฮ็ดบ่ อ๋อ โอ้ แม่น อ๋อ เฮ็ดไร่บ่
โดยเฮ็ดไร่
อ๋อ ไร่ปลูกข้าวน่ะบ่เอื้อย
แม่นเฮ็ดทางแล้วก็เราจูดแล้วก็
โอ้ โอ้
เราซัก
โอ้
ข้าวเปลือกใส่แล้วก็มันออกโดย
งามอยู่บ่ล่ะ มันก็งามอยู่เนาะ
กูปีงามอยู่อะ
อ๋อ
ก็บ่ได้กว้างเฮ็ดหั้น
โดย โดย เป็นดินเอื้อยเองบ่ล่ะเฮ็ดน่ะ
ได้เจ็ดแปดศอก
แบบดินเอื้อยเองบ่
บ่ดินลุง
ดินลุง
โดยขอเฮ็ดนำลุง
โอ้โดย โดย เฮ็ดไร่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแต่ตอนนี้เอื้อยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยปีนี้นะบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเนาะ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
โดยเอื้อยโซนี่เอื้อยหากะไข้
โดย แม่น เอื้อยเพิ่นหาก็ไคแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย เพิ่นก็มีโรคประจำตัวเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย เพิ่นมีโรคประจำตัวแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คนใดเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ว่าเห็นเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็อยากให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ ก็
โดย
ติดต่อมาทางบ่าวน้อยนะพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิได้มาช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย
โดย
ก็ <laughs> ได้เนาะ ก็มานำบ่แสนมื้อนี้เนาะ บ่แสนบ่ต้าเพิ่นเอ้ย
โดย โดย
เพราะว่าบ่จิตเพิ่นก็ติดธุระเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มานำ
โดย โอ้ยบ่เป็นหยัง
โดย เพิ่นก็เอาลูกเอาเมียนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นเอาแล้วบ่โอ
โดย แม่นเพิ่นเอาแล้ว เพิ่นผูกแขน
้
ผูกแขนวานมื้อซืนนี่
โอ้เพิ่น
แบบว่าไป ไปขอ
โดย
โดย
โอ้ ขอมือเรือนบ่หรืออยู่สู
บ่เพิ่นอยู่เรือนเมีย
โอ้บ่ได้มาเรือนแม่เนาะ
แม่น บ่
อ๋อ
เรือน เรือนเมียเพิ่นก็บ่มีคนเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยไปไปมามานี่น่ะเอื้อย
โอ้ไปๆมาๆเออเป็นแนวนั้น
โดย โดย เพิ่นก็เลยอยู่เรือนเมียเพิ่นแหล้วช่วงนี้
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าน้องก็มาแต่พู้นน่ะเอื้อย มาแต่นาปง
อ๋อ
เอื้อยน้องก็ไปเอาเมียอยู่นาปงแล้วก็มาขึ้นมาหาน้องนี่แหละ
อ๋อคนอืม
โดย แม่น ขึ้นมาหาน้องก็
อืมนาปง
มา แม่น นาปงเมืองคงน่ะเอื้อย
อืมๆๆรู้อยู่
โดย โดย แล้วก็มาเฮ็ดงานเกี่ยวกับนี่แหละเนาะ
อื
โดย
ม
ว่าน้องก็ติดธุระ <laughs> ให้อ้ายมาแทนมื้อ
เออ เออบ่เป็นหยังน้อยโดย
<laughs> โดย ก็ดีใจนำเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีของบ่แสนเนาะ
โดย โดย โดย
ที่ว่าได้ให้ซื้อข้าวเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อเอ่อปลากระป๋องกับเนี่ยเนาะขนมเนาะ
โดย
มาม่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะที่ว่า <laughs> จั่งใดเนาะพี่น้องก็ดีใจเพิ่นนำเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย โดย
โดย
แต่ว่าดินนี่ก็ดินเอื้อยบ่จั่งใดเนาะ
บ่มีดินน้องหั้นแหละ
ดินเอื้อยบ่มีบ่
บ่บ่มีดินน้องน้องไผ่น้อง
อะ อ๋อ อันนี้
ชายน้องสาว
โอ้ แล้วเอื้อยมีจักคนเอื้อยพี่น้อง
อะเพิ่นหั้นห้าคนเด้เอื้อยน้องเอื้อยน่ะ
ห้าคน โอ้
ห้าคน
โดยโดยโดย
โดยอันนี้นะเฉพาะลูกเอื้อยนั้นสาม
สามเนาะ
โดย
โดย
ผู้ชายนั้นสองผู้นาง
อ๋อ ก็อยู่นำกันก็หลายคนเนาะเอื้อยเนาะ
เพิ่น โดยหลายแหละนั่นแหละเอื้อยไขใจหันเรื่องอยากได้กระตูบน้อย
แม่นพี่น้อง แม่น อ๋อ
เอื้อยจึงได้โทรปานนั้น
อันนี้ได้กระตูบน้อยแล้วสิปลูกอยู่ไสเอื้อย
อยากขอปลูกนำน้องนี่แหละโดยก็
ปลูกปลูกอยู่เรือนนี่เนาะ
โดย
โดย
ก็หอมๆนี่แหละ
โอ้
มันบ่มีแล้วก็อยากขอปลูกนำเพิ่นโดย
เออแม่นนั่นแหละเนาะแม่น แม่นพี่น้องเอ้ย
น้องผู้ผู้หญิงหั้นเว้าง่ายอยู่เพิ่นให้ปลูกน้องหั้น
โอ้ อ๋อ
น้องเลาก็ที่ตนเอื้อยเนาะ
แม่น
มาผู้อะไรนี่บัดน้องผู้ผู้ชายน่ะเพิ่นอยากขัดขืนเพราะว่าเพิ่นย้านบ่ถูกใจเมียเพิ่น
ก็อิโตนแหละเนาะ อ๋อ ย้านผิดกันบ่
โดย
โดย แต่ว่า <laughs> จั่งใดเนาะมันก็
แบบว่าดินเพิ่นซื้อนำกัน
เออ แบบ
หั้นนะ
เพิ่นซื้อนำกันบ่
โดย
บ่แม่นดินรวมบ่ บ่แม่นว่า
โดยบ่แม่นแบบเพิ่นซื้อนำกันเอื้อยบัดอยู่เรือนผัวเด้
อ๋อ โดย โดย
เออเอื้อยบ่อยู่นี่เด้เอื้อยหากะมา
อ๋อ โดย
หว่างเดือนสาม
โอ้
เดือนสองนี่แหละผัวปะเอื้อยน่ะตอนเอื้อยโซ้หนักๆหั้นแหละ
โอ โดย
และ
เอื้อยโซบัดนี้ผัวก็เลิกเลยบ่จั่งใด
แม่น
น่าที่ว่าสิเบิ่งกันเนาะ
โดย
บัดนี้ให้ปะให้เอื้อยลำบากเนาะเอื้อยเนาะ
โดยลูกน้อยอีกพร้อมเอื้อยลำบากแรงโดย
แม่นพี่น้องเอ้ย แม่นอีก สงสารสงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อีกอย่างเพิ่นก็มีลูกน้อยพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ยังกินนมอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ยังกินนมอยู่ล่ะเนาะ
<laughs> โดยหาก็ได้ปีหนึ่งออกบ่ได้
<laughs> ได้ปีหนึ่งแม่
เฮ็ดจึกจักจางๆนั่นแหละ
โอ้กินนำแหน่เด้อ กินนำแหน่ไว้ กินนำแหน่
<laughs>
โอ้ย อืม นั่นแหละเนาะ
โดย
แล้วน้องเฮ็ดหยังเอ่ยแต่ละมื้อนี่
โดย
ฮะ
วานนี้ก็ไปตกรับจ้างตกกล้า
บ่ อ๋อ
อือ
ยังเรียนอยู่บ่จั่งใด
เรียน
เรียนอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
บอกอ้ายดูลูกเรียนมใดห้องใด
อ๋อเรียน ม. ใดแล้วล่ะ
มสาม
ม. สามพี่น้องอ๋อ
เว้าแรงดังๆแหน่
เรียนเก่งนะเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เรียน
<laughs> เรียนมสาม
ม. สามแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นบ่
อืม
แม่นแหละลูกสาวผู้ใหญ่
ตอนแม่โซนี่ก็บ่ได้ไปแหล้ว
โดย อ๋อ
อาจารย์เพิ่นก็จน
แม่นแล้วบ่มีไผเบิ่งเนาะ
โดยบ่ได้มีไผเบิ่งน้องเด้บ่มีไผเบิ่งน้องเอาน้อง
แม่น บ่มีไผเบิ่งแม่น แม่น อีกอย่างก็แม่อีกเนาะ
เออเบิ่งแม่นำ
แม่น ก็เบิ่งแม่นำพร้อม
แล้วก็แม่ไปโรงหมอก็เพิ่นก็บ่ได้ไป
แม่น อืม แม่นแหละ
ตอนเซ็งนั่นแหละ
เพราะว่าสิไปเรียนก็ยากแหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นยาก
ว่ายากน้องอีก ก็บ่มีคนเบิ่งแม่อีกพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
ก็ <chuckles>
ตอนนี้หาเอื้อยรู้สึกไคแหน่แล้วน้องเอ้ยมีแต่ยากแคบใจแบบว่าอยู่นำน้องอิหยังก็น้องหมดเอื้อยนั้นลำบากตัวนี้
ไคแหน่แหละเนาะ โดย อ๋อ โอ้ โดย โดย
และเวลาอยู่เวลากินเนาะบ่จักลูกเพิ่นบ่จักลูกเอื้อย
แม่นมันหลายคนเนาะเอื้อยเนาะ
โดยหลายคนบ่อนอยู่บ่อนนอนนั่นก็ต่อหัวต่อหางกันแหละนอนน่ะแล้วก็
แม่น มันหลาย โดย โดย แล้วรวมเบิดคนในเรือนนี่มีจักคนตอนนี้ ที่ว่าเอื้อยอยากออกเป็นว่าเป็นตัว ตัวต่างโดย
เป็นโตหั้นบ่ เพิ่นก็สามสี่แหละ
โอ้
ห้าแม่หกน้อง
โอ้
เออแล้วก็เจ็ดลูกเอื้อยแปดลูกเอื้อยเก้าคน
โอ้ เก้าคนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ จั่งพอเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
หลายคนหลายเนาะ
โดย
แม่น หรือว่าเราไปอยู่ตูบต่างก็สำบายใจเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เอื้อยแคบใจย้านผิดย้านเลวกันโดย
แม่นแคบใจแม่นแม่น แม่นอยู่พี่น้อง
โดยตอน
แต่ว่าเราอยู่ตู้เราเองเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แม่น
และ
ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง
เอื้อยหั้นลำบากอีหลีลำบากแบบอยู่นำกันหั้นนะ
อ๋อ แม่นเอื้อย
ของอยู่ของกินมาเผ็ดแป้งนัวเนาะบ่เว้าว่าแนวแพงแนวถูกเอื้อยก็บ่มีปัญญาหาแหละเดะ
โดย โดย
เอื้อยเอาลูกตัวเองแล้วลูกไปหาบัดแยกซื้อนมแหน่ซื้อข้าวแหน่
อ๋อ แม่น
แยกหลายแนวบัด
มันหลายอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
โดยไปไปรับจ้างก็มื้อเพิ่นจ้างมื้อเพิ่นบ่จ้าง
โดยโดย แล้วไปรับจ้างแต่ละเทื่อเพิ่นจ้างหยังแหน่เอื้อย
เพิ่นจ้างหั้นปกติก็อันเสียหญ้าสวนมัน
โดย โอ้โดยโดย
เท่านั้นแล้วก็ตกกล้าหั้นแหละปลูกแบบ
ตกกะเพิ่นให้วันละซาวพันบ่จั่งใด
โดยมันเช้า
วันซาว
เสียสวนมันก็เช้า
อ้าว คือจ้างถูกแท้เอื้อย
บ่รู้แล้วเพิ่นมีแต่จ้างเท่านั้น
บ่ จ้างส่ำนั้นบ่
คันขึ้นน่ะมีแต่ยี่สิบห้า
โอ้
โดยอันนี้แบบว่ายังบ่มีเวียกงานเดะคันยามดำนาหั้นไคแน่
อืม
ได้วันยี่สิบห้า
วันดำนาหั้นเดะ
โดย
โอ้ บ้านน้องนี่ยังแพงได้เอื้อยเอ้ย
อ๋อ
วันละห้าสิบได้
เออบ่ได้
บ่ได้บ่
โดยวันยี่สิบห้าคันผู้เพิ่นผู้
โอ้ ถ้าวันซาวห้านี่เขาบ่ไปเดะบ้านน้องน่ะเดะ
โดยคันผู้ผู้มีอีหลีน่ะผู้เพิ่นมีอีหลีน่ะเพิ่นอยากได้คนหลายน่ะขึ้นมีแต่สามสิบ
แม่น โอ้
โดยหมดเท่านั้น
อ้อ
คันยามดำนาหั้นเอื้อยให้มีแรงแหน่ให้ลูกไป
โดย โดยโดย
อือ และเดี๋ยวนี้บัดมันบ่อยากมีงาน
แม่นแหละเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีงานเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แม่น
โดย
แล้ว <chuckles> ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงานน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้
แม่นแล้วยากแน่เขานั้น
ก็ได้อยู่เรือนซื่อซื่อเนาะ เนาะ
รถพวกน้องคือบ่อยู่เข้ามามันเปียกนะ
โดย ก็ได้อยู่เรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีงานเฮ็ดพี่น้องเนาะ ก็เห็นแล้วก็สงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อึดอัดในครอบครัวแหละเนาะเอื้อยเนาะ
โดยเออลำบากอีหลีโดย
แม่น ลำบากในครอบครัวเนาะพี่น้อง
อย่าได้กระตุกอย่าได้โทรหาน้องจิต
<chuckles> โดย
โดยปรึกษาเพิ่นได้แล้วน้องเอ้ยหญ้าหั้นแล้วก็ไม้ไม้กลมหั้นแหละจะเฮ็ดได้บ่ได้เอื้อยบ่รู้
<chuckles> โดย อ๋อ แล้วไถหญ้านี่เอื้อยซื้อบ่จั่งว่าจั่งใด
บ่เอื้อยไถเองเอื้อยไปเกี่ยวเองตอนเอื้อยยังบ่เป็นหนัก
ไถเองเนาะ โอ้ โดย โดยไถเองเลยบ่
โดย โดย
อ๋อ
เนาะ
แม่น
แล้วก็ไม้นั่นก็ตัดแต่ตอนอยู่นำผัวว่าสิเฮ็ดกระตูบอยู่หั้นแหละ
อ๋อ โดย
เพราะว่าอยู่บ้านผัวก็อยู่เรือนเอื้อยเด้
อยู่ไกลบ่บ้านผัวอยู่ไส
อยู่บ้านโพนงามเด้
โพนงาม
โดย
โดย
อันนี้นั่นเขาเอิ้นกระทิงใหญ่เนาะเมืองอาจสะพรโดย
กระทิงใหญ่ โดย โดย โดย
บ้านอันนี้น่ะกระทิงใหญ่
อ๋อ
เอื้อยหั้นเอื้อยเวียงไช
เอื้อยเวียงไชเนาะพี่น้องเนาะ
เอออันนี้น่ะชื่อน้องเดือน
น้องเดือน <laughs> น้องเดือนบ่ค่อยปากเนาะน้องเดือนนี่เนาะ อายว่าจั่งใดล่ะ <laughs> อาย
อายหั้นแหละ
เออ อายอายหยังล่ะเนาะ
อืม อืม
ก็เบิ่งแม่แหละเนาะ ก็จั่งใดแม่ก็บ่มีคนเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
อืม ก็เบิ่งแม่เบิ่งน้องนั่นแหละ น้องยังน้อยอยู่ แม่นอยากนอนแล้วบ่ล่ะฮึ
อยากนอนแล้ว
อืม อยากนอนแล้วนะหะ อยากนอนแล้ว <laughs> กินนมอยากนอนน่ะ ไปไปเออ อืม อ่า อยากนอนน่ะ อ่ะนอนซะนอนซะ เออ พี่น้องพี่ น้องอยากนอนนั่นแหละ เออ
ได้หมกไผ่มาจะท่าอ้ายจิตอ้ายตาเพิ่นว่า
อ๋อ
มันจนเหี่ยวเบิดนี่
อ๋อ
<laughs> จนบ่เป็นตากิน
<laughs> พี่เอาอยู่ไสเอ่ย
เพิ่นไปหาหน่อไม้แล้วก็เอา
โอ้ ไปเอาไผบ่
อืม เพิ่นก็จ่งไว้เออเพิ่นจ่งไว้แล้วถ้าอ้ายจิต
โดย อ๋อ บ่าวจิตบ่าวต้าเพิ่นมา
โดย
เฮิงเติบอยู่บ่จั่งใด
เฮิงเติบแล้วเพิ่นมา
เฮิงแล้วเนาะ
เพิ่นมากินหมากม่วงเด้
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวนี้หั้นสิเบิ่งให้อยู่ ให้น้องเบิ่งให้จักเบิดหรือบ่
บ่ อ๋อ
หมากม่วงนี่แหละ
แม่นอยู่ มะม่วงนี่บ่
โดย
อ๋อ คืออันนั้นเนาะ เพราะว่าแล้วก็ได้ยินว่าต้าก็ว่ามาหาเอื้อยเพิ่นนี่แหละ โดยบ่าวต้าเพิ่นพามาเนาะ
โดย โดย
โดย ก็มาก็เห็นเรือนก็หลังใหญ่อยู่หั้นน่ะ
โดย ก็พอสมควร
โดย
โดยพอสมควรอยู่
แม่นก็เห็นเพิ่น โดย แต่เขามาถามแท้จริงเอื้อยก็บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น โดยแม่น
โดย
แม่นเรือนเอื้อย
แม่น
แต่กี้หั้น
โดย
เออ ๆ ๆ ขนมมา แต่กี้น่ะอาศัยอยู่นำลุง
อืม
แต่น้องพวกน้องยังบ่ทันใหญ่
โดย อ๋อ
แล้วเอื้อยบัดใหญ่มาบัดเอาผัว
โดย
เอาในบ้านนี้เมือเรือนผัว
โดย
แล้วเพิ่นหั้นพากันสร้างสาเนาะ
โดย
พวกน้องหั้นนะพากันหา
โดยโดย
แล้วบัดเอาผัวจุนี่อีก เมือบ้านโพนงาม
อ๋อ
อือ อันนี้นั่น
แล้ว
คนละพ่อ
คนละพ่อเนาะ
โดย
อ๋อ
น้องเดือนหั้นพ่อนี่
เลิกกันอีกบ่กับพ่อเพิ่นน่ะจั่งใด
ฮะ
เลิกกันบ่หรือว่าจั่ง
อันนั้นเพิ่นเอาเมียน้อยแล้วเอื้อยบ่อยู่โดย
เอาเมียน้อย โอ้
อืม เพิ่นเอาเมียน้อย
แล้วเอื้อยมีแต่คู่ถือจั่งซี้เนาะ
โดย
เอาไผก็ไผก็ถิ้มเนาะเอื้อยเนาะก็
แม่นแม่น บุญเอื้อยหั้นแบบนี้
แม่ ก็สงสาร
ก็สิแม่นแบบนี้ตลอดหั้นแหละ
ก็บ่เป็นหยังเอื้อยบัดนี้ เพราะว่าลูกเราก็ใหญ่แล้วเอื้อย
โดย
โดยเราก็ลูกก็ใหญ่แล้ว ก็ให้ลูกให้เต้าเราน่ะก็เบิ่งแยงเราเนาะ
โดยแม่นหั้นแหละ
โดย ก็แม่น
คันได้ลูกอยู่น่ะเอื้อยดีใจแรง
แม่น แม่น
โดย
เด้อพี่น้องเด้อ คนใดที่ว่าเห็นสงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเด้อก็
โดย
อืม
เออ
<laughs>
อื
เอ้ย มีแรงบ่ล่ะบ่
ม
เว้ย เออ
ม
ได้เออๆสำบายดีเด้อล่ะเด้อ
เออ สบายดีอ้าย อืม
เออสำบายดีเออโอเคเอ้ยชื่อหยังล่ะเอื้อย
อืม อืม ซิน ซินน้อย
ซินน้อยน้องซินน้อย
โดย อืม
<laughs> โอ้ยน้องซินเนาะฝนก็ตกเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนนี้ก็ได้มาน่าก็ได้มานำบ่าวแสนบ่าวต้าก็
น้ำก็บ่ได้เอาให้อ้ายกินลูกเอ้ย
<laughs>
เป็นหยังดอกมีน้ำดู
เออ
อืม
<coughs> อยากกินนมอีกแล้วบ่ล่ะอยากกินนมอีกแล
กิน้นม
ว อืมกินกินกิน
อืม
กินกินกินเออ
เออ อือ
เน่เน่เอ้ยเอ้ย
นมข้าวจี่ นี่นะ เอื้อยให้กินนมข้าวจี่นะ
อ๋อตอนที่ว่าพ่อเลิกกันกับเอื้อยแบบว่าน้องเพิ่นยังน้อยอยู่บ่จั่งใด
น้อยหั้นแหละ
ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
โอ้
น้อยยังบ่ได้ฮอดปีซ้ำ
อ๋อ
โดย
เพิ่นก็ก็เพิ่นก็ถิ้มได้เนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ย
เอื้อยโซหนักๆเดะเลยบ่มีน้ำนมน้องเอ๋ยซั้นก็บ่ได้ให้กินนมดอกเนาะ
อ๋อ โดยโดย อ๋อ
ลูกแต่ละคนน่ะมีแต่กินนมแม่
อ๋อ
และบัดนี้นั้นบ่มี
ว่า
บ่มีน้ำนม
โอ้
เพราะว่าเอื้อยจ่อยเดะ
ที่ว่าโรคที่เอื้อยเป็นนี่คือว่าโรคหยังแหน่เอื้อยแบบว่าโรคประจำตัว
คอกินเลือดหั้นแหละแล้วก็โรคหัวใจแบบหัวใจเต้นไวหั้นนะ
คอกินเลือดเนาะ โรคหัวใจ โอ้
เวลาเราเพิ่นปลุกแรงก็เราตกใจ
โดย
แล้วก็ร้ายดุ
แม่น
ร้ายแบบหงุดหงิดหั้นนะ
โอ้ร้ายดุเนาะ
โดย
โดยโดยแม่นแม่นเอื้อยเข้าใจแม่นแหละเนาะพี่น้องก็
อืม
สงสารเอื้อยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เพิ่นก็อึดอัดในครอบครัวเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นอึดอัดแรงตอนอยู่นำกันนั้นยากอีหลี
แม่น โดย แม่นที่ว่ามันก็คนหลายเนาะเอื้อยเนาะ
เวลา โดย เวลาอยู่เวลากินก็เพิ่นแบ่งให้แล้วก็บ่แล้ว
อืม อืม
ลูกหั้นไปวนเพิ่น
ก็แม่นอยู่เพราะว่าเด็กน้อยเด้เนาะก็เด็กเออ
แม่นอยู่น้องตัวเอง โดยแม่นอยู่น้องตัวเองหั้น แบบเพิ่นนั่น
น้องนี่แบบว่าน้องชายบ่หรือว่าน้องไผ่จั่งซี้
น้องชายน้องไผ่หั้นแหละ
น้องชาย โดย
โดย
ก็เรือนก็อยู่กับแม่พร้อมบ่
แม่นอยู่กับแม่ เพิ่นเลี้ยงแม่พร้อม
อ๋อเพิ่นเลี้ยงแม่เนาะ
แต่บ่แม่นเรือนแม่ แต่กี้นั้น
บ่แม่นเรือนแม่เอ้า
เรือนแม่แท้น่ะ
เรือนแม่อยู่ไสล่ะเอื้อย
เรือนแม่นี่เด้ เรือนตัวน้อยนี่เด้
เรือนหลังน้อยนี่บ่
เออ เรือนหลังน้อย อันนี้มันเป็นน้องเฮ็ด
อ๋อ น้องเฮ็ดเนาะ
อันนั้นน่ะเรือนหลังน้อยนี่หั้นเอามาจากพ่อของพ่อเอื้อย
อ๋อ แปลว่านี่ที่ดินนี่ก็แม่นว่าน้องซื้อเบิดบ่
แม่น
แต่ว่าเรือนเรือนแท้จริงน่ะเป็นเรือนแม่หลังนั้นเนาะ
แม่นหลังน้อยหั้นแหละไปอาศัยปลูกนำดินลุง
โดย อ๋อ
อันพ่อพ่อของเอื้อยก็ปะเดะ
แม่นเนาะ อ๋อ
โดย
แล้วก็เอื้อยบัดนี้แม่ก็เพิ่นเพิ่นก็อยู่มาผู้เดียวบ่จั่งใด
อยู่ผู้เดียวบ่มีพ่อ
อ๋อ โดย
บ่มีพ่อ
แม่นพี่น้องเนาะก็สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อือ
ก็มาเข้ามาเห็นก็คือว่าแนวนี้แหละพี่น้องมา
แม่น
มาถามเอื้อยเพิ่นก็เพิ่นก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มีหยัง
เพิ่นก็อยากได้ตูบเนาะพี่น้องเนาะตูบที่ว่า
โดย
อยากอยู่กับครอบครัวตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกกับเต้าเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อยู่กับลูกเพิ่นสามคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าในครอบครัวเขาเจ้าก็มีหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
หลายคนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สงสารเอื้อยเพิ่นกันเนาะ
อืม
อีกอย่างก็ข้าวน้ำซ้ำปลาแหละพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีพี่น้องเนาะ
โดย
ก็สงสารคือกันพี่น้องเนาะคนใดที่ว่าสงสารเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะก็ติดต่อมาทางบ่าวน้อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้อยก็สิได้มาขออาสาเนาะ
โดย
อาสาอาสาแบบว่ามาช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คือว่าขาดขาดเบิดทุกอย่างแหล้วเนาะพี่น้องเนาะขาดขาดเบิดทุกอย่างนะโดยขาดเบิดทุกอย่างเพิ่นก็อืม
โดย ขาดเหลือทุกอย่างเลย
ขาดทุกอย่างเพราะว่าบ่มีไผเด้พี่น้องหรือว่าผัวเพิ่นก็แม่นได้เลิกกันแล้วเนาะ
โดย
โดยพ่อเพิ่นก็ได้เลิกกันแล้วอ้ายก็ได้อันนี้เอื้อยเพิ่นก็ได้มาอาศัยอยู่นำน้องเนาะ
โดย
แม่นอาศัยอยู่นำน้องพี่น้องเพิ่นก็ว่าอยากอยู่ก็เกรงใจนะเนาะเอื้อยเนาะ
โดยแม่น
แม่น เกรงใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เกรงใจเพิ่น
โดย
หยังก็อาศัยนำเพิ่น
แม่น ก็อาศัยเพิ่นเนาะ
โดย
ย้านแบบว่าเพิ่นก็เกรงใจเด้อพี่น้องเพราะว่าในครอบครัวก็หลายคนเด้พี่น้องเอ้ยโดยหลายคนเลยอ่าสุดท้ายเนาะเอื้อยเนาะก็น้องก็สิได้ขอตัวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โดย
ให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อโดย
โดยสบายดีน้องก็ให้อยู่ดีมีแรง
โดยสำบายดีโดย
กลับบ้านกลับช่องก็ให้โชคดีเด้
โดย โดยสาธุเนาะ
อ อือ พวกน้องก็ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อน้องเด้อเรื่องเฮ็ดการงานใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนา
โดย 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 โดยสาธุเนาะโดยเพราะว่าบ่าวน้อยก็ได้เข้าไปสอบถามเนาะพี่น้องก็เอื้อยเพิ่นก็ขาดหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยก็ขาดที่ว่าข้าวแหน่พี่น้องเอ้ยก็ข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเนาะข้าวน้ำแหน่แล้วก็เรือนชานเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ได้อาศัยอาศัยอยู่กับน้องพี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยอยู่กับน้องแล้วก็เพิ่นก็เอื้อยเพิ่นก็เกรงใจพี่น้องเนาะเพิ่นก็ในเรือนก็มีคนหลายพี่น้องเอ้ยมีคนหลายเพิ่นก็เกรงใจอยู่พี่น้องเนาะแม่มาน้อยมาเห็นก็สงสารเอื้อยเพิ่นกันเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ไปนำเขาเจ้าก็ก็เกรงใจน้องเนาะก็แม่นอยู่เกรงใจเพราะว่าเพราะว่าในเรือนในชานก็แบบว่าเป็นของน้องเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ได้เลิกกับผัวแล้วเนาะเพิ่นก็ได้มาอาศัยอยู่กับน้องชายเพิ่นเนาะว่าจั่งใดแต่ก็คนใดที่ว่าเนาะสงสารเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาทางว่าน้อยพี่น้องเนาะติดต่อมาทางว่าน้อยเด้อพี่น้องเนาะก็สิได้มาช่วยครอบครัวเอื้อยเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยสิได้มาเพิ่นก็ได้ตูบน้อยนะพี่น้องเนาะตูบที่ว่าตูบพอได้อยู่อาศัยอยู่กับลูกพี่น้องเอ้ยอ่าอาศัยอยู่กับลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็สามคนนะพี่น้องเนาะก็สามคน
สาธุ
น้องเอ้ย ก็ เพิ่นว่าอยากอยากได้แบบว่าเป็นของตัวเองพี่น้องเนาะ อยากได้เป็นของตัวเองแล้วก็ ไปอยู่นำเพิ่นก็เราก็เกรงใจเพิ่นแล้วว่า ก็สงสารพี่น้องเอ้ย ก็สงสารเพิ่นแหละเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ร่มม่วงเนาะ โดย ก็ สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัว ลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ แล้วก็บ่าวน้อยขออวยชัยอวยพรให้เนาะ คนที่ว่าติดตามบ่าวน้อยอยู่เนาะ พี่น้องเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ โอเคแต่ว่า โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเนาะ บ่าวน้อยก็สิได้ มาคือเก่านะพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีโอกาสเนาะและโอกาสที่ว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้โอน เงินมาให้เนาะฝากมาให้ก็สิได้ คนที่ว่าใจบุญใจกุศลเนี่ยพี่น้องเนาะก็สงสารเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ สิได้มาหาเอื้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็ สิขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ก็ ขอเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็ขอให้มขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้ ติดตามรับชมกับบ่าวน้อยเด้อโดย แล้วก็ สุดท้ายนี้เนาะบ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวกลับลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะสมมุติสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี